สวัสดีบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เช้านี้ที่ตลาดเช้าอำเภอพนาครับ จังหวัดอำนาจเจริญ มาหาเลาะเบิงแนวกินแนวขายอาหารพื้นบ้านตามฤดูกาล ทางพนาอำนาจเจริญ บ่ค่อยได้มาคือกันเด้อครับทั้งที่เป็นครั้งที่สองครับ มาเลาะมาส่อมมาหาเบิง อาหารบ้านๆมีหยังขายแหน่เนาะนี่เนาะ
20 บาท เออขายกุ้งครับขายกุ้ง
กุ้งสดกุ้งสด
กุ้งสดๆเต้นมีเบิดเลยมันสดหลาย
ยังไตงมๆอยู่ตัวนี้ผมส่องนี่เด้อโอ้เต้นออกก็มีพุ่นกุ้งเต้นอีหลี
ครับขายกุ้งขายปลากุ้งสดเลย
กุ้งสดกุ้งเต้น บรรยากาศยามเช้าครับอากาศหนาว
เอาครับตลาดเช้า
ลมว่อยๆแล้วล่ะจักหน่อยหนึ่ง เป็นสีหนาวๆ โอ้ยผมเบิ่งเนี่ยเด้อท่านนี้เพิ่นคั่วให้พร้อม
<laughs> คั่วปลาเข็ง
คั่วปลาเข็ง เล่ให้พร้อมซะบ่อีแม่เพิ่นสั่งคือว่าตั้งเฮ็ดขาย
ตากสิตากบ่สิเอาตาก
โอ้ที่ตากเอาไว้อันตากแห้งเอาไว้ทอดเนาะ
แม่น มันก็งามดีเด้
โอ้งามอีหลี ปลาหมอปลาเข็งบ้านเฮาเด้อครับบ่แม่นปลาหมอคางดำเด้อ ปวน ปลาคอปลาเข็ง
เอามาอันขายโตสดมันนี่ล่ะมัน
อันนี้สดๆเลยเราเฮ็ดบ่
ตายนะ
ครับ บรรยากาศบ้านเฮา ปลานิ่น ปลาน้ำโขง ปลาอีหยังนี่ครับหัวใหญ่ๆนี่ ปลาหยังเกาะปลาบึกตัวมันขายหรอบ่ โอ้ยตัวแรกนี่ เนื้อปลาบึกทั้งนี้มันขายโลเท่าไหร่ โลละ100ใหม่ๆสดๆปลาบึกครับ หัวใหญ่ๆเลยหัวเท่าไหร่ได้120หัวละ120แล้ว สีสันบรรยากาศยามมื้อเช้าตลาดเช้าอำเภอพนาครับเช้าวันเสาร์เด้อมื้อนี้ครับผมเข้ามาช่วงประมาณ6 โมงกว่าๆ สุดยอดแนวขาย หลายคักหลายเนี่ยปลากระแยงบ่นี่ปลาสะแยงคือปลากระแยงนะเพิ่นเอิ้น
ผู้สารหนักแต่ว่าทายคนแย่ไม่เบิ่ง
ปลากระแยง ข้าวเมาก็มีนะบนก็ได้ อากาศเป็นสีหนาวๆเป็นสี เย็นๆจักหน่อย
ปลาแก้วครับปลาแห้งปลาคอ
ปลาแก้วปลาซิวคือปลาแก้วเนาะ
ปลาแก้วครับ
ปลาแก้ว อันนี้ปลาช่อนปลาคอแล้วเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เพิ่นปลาน้ำเขื่อนคือน้ำหยัง
ปลาเซ่ครับ
ปลาเซ่บ่
แม่นครับ
เซ่ฟ้าหวน ผมบ่ค่อยได้มา
ฮอดคุณละฮอดมุ่งบุญปะฮวนแม่นเบิด
มีแต่ปลาเซ่บ่เนี่ย ปลาเซ่ฟ้าหวนแม่แล้ววะ โอ้ใหม่ๆสดๆเลยนี่
ตัวเนี่ยน้อยนี่50 ข้างใน
หาซองเมืองป่าครับทั้งนี้เสียบ่เป็นปลาน้ำโขงจะเป็นปลาเซ่เด้อปลาเซ่ปลาห้วย
ปลาหน้า
ปลาหน้าก็มี ปลาติโท ใส่มาอย่างเสียเลยครับเต็มกระตาวะนี่ ปลาคอวะนี่ปลาคอปลาเข็งไม่สดๆครับ เพิ่นขายโลเท่าใด ครับ โลละ100ปลาคอปลาเซ่นะครับแม่นเบิดแล้วเพิ่นว่า อ๋อเห็ดปวกก็มี
กัดเขากัดของไว้เทของไว้โลดค่ะ
เห็ดตาโลก็ยังมีอยู่บ่ เห็ดตาโลเด้อครับผม
อันนี้เฮ็ดมันปูล้างแล้ว
เห็ดมันปู โอ้บ่เคยเห็นเด้นี่
ล้างแล้วเสด็จ
อ๋อล่างแล้วสิเป็นแนวนี้อันนี้มันอีหยังอีแม่
มันแซงค่ะ
มันแซง
ไข่เป็ดขายจังได
50
อาหารพื้นบ้านแนวกินบ้านเฮาจะเป็นหลาย โอ้นะ เบิ่งหน่อไม้ส้มมันให้ใส่ขวดแนวนี้เป็นการถนอมอาหารอยู่ได้เป็นปี
เป็นปีมาดำเลยได้น่ะ
อีแม่บ่หนาวบ่
3 ขวด 50
หนาวอยู่บ่มื้อเช้านี่
หนาวอยู่
ปลาหยังปลาซิวใหญ่บ่นี่
อ้าวมัน
ปลาซิวอ้าวปลาติโทตัวใหญ่แฮง ปลาเซ่ฟ้าหวนคือกันนี่บ่ อ๋อเซ่ฟ้าหวนแล้ววะเมื่อกี้ล่ะ ปลาแห้งเนื้อแห้ง โอ้ยสุดยอดอีหลีครับอาหารการกินทั้งผีไหม บ่ค่อยได้มาครับ ตลาดเช้าพนาทุกเช้าวันเสาร์เด้อพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งพุ่นปลาเราหลายๆครับ ปลาหลายกุ้งหลาย กุ้งเต้นปลาใหม่ๆสดๆเลย กุ้งเต้นอีหลีพุ่นมันเต้นออกน้ำก็มี <laughs> อันนี้ปลาใหญ่ที่สุดนี่ ปลาที่ใหญ่ที่สุดนะครับปลาคาบของปลาคาบโค้งอ่ะนะ เอ้ากุ้งเราเต้นออกเบิดแล้วบัดนี้
จานละ20จ้า
กุ้งเราเต้นออกเบิดละ <laughs> ปลาซิวหางแดงปลาซิวอ่าวทั้งนี้มันมีปลาซิวอ่าวปลาซิวใหญ่ครับ ปลาอันนี้ก็มีปลาคาบของ ปลาที่ซื้อใหญ่แต่ว่าตัวน้อย สุดยอดบรรยากาศตลาดเช้าบ้านเฮาครับอำนาจเจริญอำเภอพนาเด้อพี่น้องป๊าดติโท สุดยอดอลีอลอ แม่เรากำลังหายป่า อากาศหนาวๆคนกำลังเลาะหาเบิ่งกับข้าวแนวกิน กระติบข้าวบ่คืองามแท้ แล้วคือเฮ็ดงามแท้
อันนี้เด้
อันนี้ร้อยเดียวจ้า อันนี้ร้อยนึงเนี่ย
100แล้ววะ
นี่80 บาทเลย
งามอยู่ เดี๋ยวสิพาเราเบิ่งบรรยากาศโดยรวมจักหน่อยครับ กำลังคึกคักคึกคัก เป็นขายอย่างน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวสด พูดคือหลายแท้ หลายคักหลายแนวขายนะ อีเมียได้เฮ็ดหยังน้อนี่
เฮ็ดไข่จ้ะจ้ะ
เฮ็ดไผล่ะ <laughs> เฮ็ดไข่ครับเฮ็ดตะไคร่
เฮ็ดไข่เฮ็ดไข่
ยังมีอยู่เนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ยคือหนาวแท้เจ้าบ่หนาวบ่
เย็นเย็นเย็นหน่อย
เย็นเย็น ผมละหนาว สมห่อใหญ่ๆ โอ้มีแต่แนวกินบ้านๆอาหารบ้านๆเฮานี่ล่ะตัวนี้แซ่บอีหลีนี่ ป๊าดติโธ่ตอนปลาแดกคือตอนอีหยังอีแม่
ตอนหอม
ตอนหอมแล้วว่าปลาแดกว่าสิเอามาสีกจักบาท
มาแล้วนี่บ่ได้ใส่ตอน
<laughs> บ่ ไอ้สีกปลาแดกแต่เช้านี่นะ
ใส่แต่ตอน เขาจะบอกว่า
มาจักไม่หยังเขามาแต่เบิ่ง
เขาเจ้าบ่มักตอนแล้ววะ มีบักกูด อีแม่ได้หอนมันอันนี้มาขายบัดนี้ มันอันนี้นะพี่น้องมันนกมันเพี้ยนเนี่ยนะ
มันนก
ยังมีอยู่เนาะยังมีอยู่เนาะยามนี้เนาะ
นี่เดี๋ยวนี้กำลังเหนียว
กำลังเหนียวบ่แม่ มันเหนียวนี่มันแซ่บหรือบ่แซ่บ
แซ่บเลยเว้ยมันเหนียวมันแซ่บ
มันแซ่บอีแม่แล้ววะ
มันจืดน้ำ
แปลกๆ <laughs> มันนกมันเพี้ยน
มันนกมันเพี้ยน
มันเฮ็ดอีหยังเนาะทางนี้โอ้ ทำใหม่ๆสดๆเด้อครับนี่
กะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บกะหรี่ปั๊บ
กินได้ผู้เฒ่า กินคนมา
สีสันบรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าครับตลาดเช้า อำเภอพนาครับจังหวัด จังหวัดอำนาจเจริญเนาะสิว่าจะอุบลอยู่เลยโอ้จิปมจิปมนี่มาแต่ไสแม่ จิปมบ้านเฮาบ่บ่แม่นมาแต่ลาวเนาะ บ้านเฮาบ่นี่
ได้แต่คือไรมา
จิปมบ้านเฮา
บ่แย่มา
เจ้าคือได้แล้ววะ <laughs> โอ้จิปมตอนนี้ขัวแล้วเรียบร้อยครับ อ่อนซ่อนบรรยากาศทั้งบ้านเพิ่น อ่อนซ่อนแนวขายของบ้านๆก็ยังมีอยู่เด้บักเข่งแหม
ว่าบ่แค่ก็มีนะจ้า
มีปลามีดอนบ่ทั้งพี่
มันก็เกิดอยู่น้ำทงไห้ทงหน้า
เกิดอยู่น้ำทงไห้ทงหน้านี่
ต้นบักเข่ง
แล้วคือว่าเป็นแต่บ่อึดแท้เนาะบัดนี้เนาะ
เป็นหลายต้นอยู่
จากแล้วทางบ้านผมมันบ่มีผมก็ว่ามันอึดแล้ว <laughs> เพิ่นเว้าเป็นแต่มันบ่อึดบ่อยากอะนะมันอยู่น้ำทงไห้ทงหน้าแล้ววะ แบบหาง่ายๆนะ อีหยังเนาะนี่โอ้แนวอ้อยไฟ ขี้ย่างขี้ย่าง ขี้ย่างแนวอ้อยไฟครับ มีเบิดซุแนวเบี้ยผักในผักนะต้น ไอ้ในผักครับผักซี่ผักหอมแล้วเนาะแม่เนาะ ปลูกยามหนาวครับหน้าหนาวลมว่อยๆมาละหาแนวปลูกได้บัดนี้ ทางนี้ปลาเพิ่นหลายนะ ปลาเซ่เพิ่นว่าเซ่ไอ้ฟ้าหวนครับ ผมก็บ่ฮู้จักดอก เซ่ฟ้าหวนแล่เรียบร้อยแล้ว
ปลา
ปลาครับปลาโอ้ปลาคือหลายแท้ทางพี่เนาะอีแม่เนาะ
มันลงแยงตัว
ปลาลงลีบ่นี่นี่บ่ปลาลีเป็นตัวแนวนี่บ่
ปลาลีอันนี้ปลาเบ็ดดอกใหญ่ๆนี่จังปลาลี
นี่ล่ะปลาลี อันปลาคอปลาหยังนี่แหละแต่ว่ามันลงลีมันก็เลยเอิ้นปลาลีน่ะนะ
แม่น
ส่วนผู้ใดว่าบ่ฮู้จักปลาลีนี่ก็คือแนวนี่แหละเขาเอิ้นปลาลีปลาลี
ปลาลงแยงลงลีล่ะ
มันบ่แม่นปลาคอปลาเข็งเด้เนาะแม่เนาะปลาลงลี
นี่เบิดล่ะปลาคอปลาเข็ง
อันตัวเขาเจ้าถามหาปลาลีเป็นตัวจังไดเขาเจ้าว่า <laughs> ปลาลีเป็นตัวแนวใด ผักนางอ่างหญ้าก็มีอยู่เด้อผักกระแยงงามๆผักหอมงามๆพุ่น แล้วถิ่มมานี่มาเท่าใดบ่นี่
4 บาทจ้า
10 บาท ยังมีขายในบ้านเฮา10 บาท บรรยากาศคึกคักนะครับ พุ่นเพิ่นมาหาซื้อเบิ่งกับข้าวแนวขาย ผักนางอ่างหญ้าผักข้างหัวข้างสวนเก็บมาขายครับ5 บาท10 บาทก็มี บักม่วงป๊าดคือเป็นตาส้มแท้ ส้มอยู่บ่อีแม่มันก็ส้มแล้วบักม่วงแล้ววะก็ยังว่าบักม่วงส้มเนาะ <laughs> ม่วงส้มมันก็ส้มแล้วล่ะวะป๊าด สุดยอดครับมาลายยายยังอยู่พุ่นโอ้ย ป๊าดปลาคอครับ ปลาคอปลาเข็งปลานี่คือแบบใหม่ๆสดๆเลยเด้พี่น้องมันยังเต้นอยู่เด้นี่โอ้ย
เฮ้ยปลาคอ
พังงาบพังงาบอยู่เด้นี่
เด็บปลาคอ
ปลาเซ่
ปลาคอบาทแล้วตัวน้อย
ปลาคอบ้านครับ มันตัวน้อยมันลงลีลงตอนเพิ่นบ่ มีแต่เนี่ยเอาไปแต่เสียบเนี่ยไปทางไหนก็ได้ ปลาขามใหญ่ปลาขามสร้างปลาขามปลาหมึกเอาแต่สิว่า ส้มปลาน้อยปลาใหญ่บ่นี่ ส้มปลาน้อย10 บาทเท่านั้น ยังมีขายอยู่10 บาทของบ้านเฮา เลาะซะก่อนพี่น้องเลาะส้มเลาะเบิ่งก่อน บักขามใหญ่เฮ็ดอิหยังมานี่เราจีมานี่ เฮ็ดไผ เฮ็ดไผ แม่นเฮ็ดผู้ใด เฮ็ดไข่ คันว่ามาเลาะก็มาเลาะเบิ่งเด้อพี่น้องเลาะเบิ่งซะก่อนปู๊ด บักซีดานี่บ่ค่อยมีแล้วล่ะบ้านเฮาบ่แม่นกิมจูบ่แม่นไส้แดงบักซีดาบ้าน
สีดาขาว
ซีดาขาว แต่ข้าวน้อยๆนี่ขึ้นได้พี่น้อง <laughs> แต่ข้าวน้อยๆนี่ขึ้นเด้ขึ้นใส่ถุงเองจ่ายเงินเองพร้อมนะแต่ข้าวตะกี้สมัยข้าวเป็นนักเรียนหน่อยนะ ดอกงามๆนี่ดอกอีหยังนี่ ดอกหยังก็อีแม่ ดอกแค่ดอกแค่แล้ววะ งามคักอีแม่เราเก็บมาขาย ขายจานเท่าใด10 บาท บ่หนาวบ่ บ่หนาวพอดีแดดนะลูกรอเบิ่งซะก่อน สิมาหาซอย เขาซอยนั่นสอดออกซอยนี่ เขาซอยใดก็มีแต่แนวขายครับหลาย คักหลายแน่
ตายทันทีเลยค่ะ
ไม่ยังน้อบ่นี่
มาเอาแน่บอกสมอแตง
บักสมหม้อ สมหม้อเนี่ยกินกับป่นบ้านเฮาตัวนี้หายากก็ได้นี่
แม่นอยู่
จักบาทดีแม่
10 บาทจ้ะ
เอา ซื้อมากินกับป่นจักบาทก่อน
มักแตงกับกินข้าวปุ้นเนี่ย
บักแตงก็กินกับป่นเนี่ยนี่แหละมันบ่มีนี่
แตงจะฟ้องเองนี่จ้ะ
หายากแล้ว อยู่ไฮ่อยู่นาคันผู้ใดบ่ทันได้ตัดถิ่มมันก็สิมีให้กินอยู่ นะแม่เนาะคันตัดแล้วก็เรียบร้อยละ ต้นไหนแซ่บๆเพิ่นก็จงไว้ครับต้นไหนกินแล้วมันขมมันก็ตัดแล้ว
หน้าเรา
บรรยากาศเช้า บ้านอิหยังเกาะอีพ่อ
บ้านเลิกอุดมครับ
บ้านเลือดอุดม อำเภอพะนา
มาขายหมกที่ดาครับ
มักซีดาเจ้าขึ้นหน่วยใหญ่เนี่ย
ง่ายๆครับโลกว่า
เท่าไดก่อนนี่
20 บาทครับถุงละ20 บาทโลกว่า
มักซีดาเหรอ
บ่ถึงดอกตัวหลาย
เนี่ย
ตัวมาสั่งลงเงินกันครับบ่ตัว
เออ
บ่ลงมื้อนี้มันหลายหน่วย
คนหลาย
เอา200ซ้ำเก่า
20 บาทกินบ่เธอ
เอาไม่ทั้ง
<laughs> รอซะก่อน
แม่สวย
บรรยากาศยามเช้าๆเด้อครับเป็นคือจังหมอกคือจังหยังนี่ก็บ่แม่นดอก ผู้สาวขายขนมหวาน ขายจังได๋จ้า20 บาทขายอยู่บ่ อันนี้จักบาทเนี่ย20คือกันบ่เอานี่อันนึง เธอเอาอะไร มา ทุกวันเสาร์อยู่บ่ มาทุกวันเสาร์นะจ๊ะเนาะ บ้านหยังก็เพิ่นว่าฮะ อันนี้บ้านหยังก็ ฮะ บ่บ้านซื้อบ้านนี่ไหม พะนาเลยบ่แม่ พะนาเลย พะนาตลาดกะอำเภอพะนา จังหวัดอำนาจเจริญสาวอำนาจเจริญตัวนี้ คนงาม มาขายขนมหวาน เฮ็ดเองบ่แม่ ใหม่ๆสดๆ นี่แหละครับจะเป็นสีสันบรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าครับหาเบิ่งแนวกินแนวขายอาหารพื้นบ้านเฮา ปลาดองโก แม่นหยังเนาะควนๆอยู่ทางนี้เนาะ
ต้มค่ะ
ต้มแซ่บซะบ่
หวานค่ะ
แกงหวานเขียว
อันนั้นยำอันนี้ขาหมู
เฉียวไปกินกับขนมจีนนะ
แม่นแม่ แล้วบาทคะ 30 บาทจ้ะลูก
กับข้าวบ้านเฮาก็มีกับข้าวมีเบิดซุแนวแกงส้มบ่นี่แม่เรามาขายทุกเสาร์อยู่บ่แม่
มาขายทุกเสาร์
ทุกเสาร์ตลาดบ้านนี่เพิ่นมีมื้อใดเนี่ย
ตลาดนี่มีวันจันทร์อยู่ข้างไปรษณีย์ค่ะ
วันจันทร์
ค่ะวันอังคารอยู่ตรงนี้ค่ะ
วันอังคารอยู่นี่โอ้วันอังคารก็มีบ่นี่
พุธตอน แมนค่ะ
ครับผมขอบคุณครับมันหมานเด้อแม่เด้อครับผม หาเราเบิ่งแนวกินพี่น้องกับข้าวยามเช้าครับ บ้านพะนาเพิ่นว่าอำเภอพะนา จังหวัดอำนาจเจริญ บ้านเฮา แล้วบีบเองใหม่ๆสดๆครับอันนี้เพิ่นเอิ้นหยังเฟือนบ่อีพ่อนี่
นะ
เฟือนบ่นี่
เฟือนครับเฟือน
เฟือน แล้วสิบีบโซ่
บีบโซ่ได้
ใหม่ๆสดๆครับป๊าดบรรยากาศมื้อนี้ลมหนาวจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
แม่นบรรยากาศดีครับ
เป็น ลมว่อยๆนะคนกำลังเลาะป๊าดติโท
ใจวีใจบอนแล้ว
<laughs>
เกิดหอดสู่เก่าเด้
คือฮอดสู่เก่าห้วยคือว่าจังซั่น <laughs>
แต่ก็เป็นบ่าวเพิ่นดอกหวะ
เออ เว้าได้อยู่ตัวล่ะ
ได้ครับ
<laughs> สิว่าย้อนผมเนี่ยป๊าดพุ่นนะครับ
บ่เป็นหยังกับวิธีการบีบข้าวปุ้นครับใหม่ๆสดๆครับ
เพิ่นเฮ็ดสะอาดแฮงนะครับคุณ
ใหม่ๆสดๆเนียวๆนุ่มๆเส้นใหญ่ครับ
อันนี้ เขาเจ้าเอิ้นเส้นน้อยคือเส้นใหญ่ เส้นใหญ่บ่นี่มัน
ครับผมแม่
อ๋อครับผม ใส่เฟือนครับเฟือนแบบประยุกต์แบบใหม่เฮ็ดแล้วบ่เมื่อย <laughs> ใหม่ๆสดๆ
หมอลำซิ่งก็ยังมีประโยคเนาะข้าวปุ้นก็ต้องประโยคคือกัน
ข้าวปุ้นประยุกต์ สุดยอดอีหลีครับนี่ล่ะจะข้าวดีคันบ่แม่นบุญบ้านนี่บ่ได้กินดอก เพิ่นบ่เฮ็ดหัวอีโอกนำบ่นี่
บ่ได้เฮ็ดครับ
บ่ได้เฮ็ดเนาะ
แม่น
หากินยากนี่จักหน่อย
ครับผม
แบบนี้ล่ะแซ่บครับบีบใหม่ๆสดๆครับ ของบ้านเฮา
คันของใหม่ดีครับคันของใหม่รสก็ดี ข้าวปุ้นซาวก็ดีครับคันใหม่
หาเบิ่งแล้วท่าเอาก่อน เฮาถามันฟดขึ้นมาสักก่อนจักคราวหนึ่ง บ่ค่อยได้เห็นเลยนะครับถ้าบ่แม่นบุญบ้านเนาะพ่อเนาะถ้าบ่เป็นบุญบ้านหรือเป็นงานเป็นหยังซี้นะ บุญบ้านซุมื้อก็แทบจะบ่เห็นเพราะว่ามีแต่สั่งเอาโลดนะมันก็เลยบ่เห็น ของบ้านเฮาครับ นี่
พอมันสุกมันจะลอยขึ้น แล้วก็สอนเอาครับ
สอนเอาสอนเนาะแม่นสอนปลา สอนเงินสอนทองเออติโท
เงินสอดทอง
เอามาล้างน้ำต่อ
กระจอกมาประมาณนี้ครับ
อย่ากินข้าวปุ้นใหม่ๆสดๆครับพี่น้องมาอำเภอพะนาครับแล้วไปหลายบอนอยู่ดอก
ครับ
พอกันหลายหม่องอยู่
มือปลาขาวครับมือ
ไปไสเกาะ
ปลาขาวครับ
ปลาขาวอยู่ไสอีก
ปลาขาวอยู่ตำบลปลาขาวเฮาเนี่ยครับ
โอ้นี่บ่อำนาจนี่บ่ ผมบ่ค่อยได้มาทางพี่ก็เลยบ่ค่อยฮู้จักปานใด
ขอนแก่นปทุมราช เหนียวๆนุ่มๆครับ
เส้นเหนียวนุ่มเป็นตาแซ่บแฮง
แม่น
เอามาครับผู้ใดอยากมาลองชิมขายโลเท่าไหร่ก็ครับเนี่ย
โลละ30 บาทครับ
30 บาทใหม่ๆสด
ชุดละ25
ๆสุดละ25แซ่บแน่นอน
ธรรมดา25พิเศษ30
เบิ่งน้ำเล่าคุณ เอาขอบคุณครับผม เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บคักแซ่บเนี่ย บรรยากาศทั้งนี้ไหมมีแต่แนวบ้านๆของกินบ้านๆหลายคักหลายเนี่ย หมูปิ้งนมสด
ใช่ค่ะครูเขาต้อง
บรรยากาศตลาดนัดครับ ตลาดนัดทุกวันเสาร์เพิ่นว่าตลาดนัดทุกวันเสาร์ ลาบก็มีไหมโอ้ เห็นคนต่อคิวเล่าหลาย ลาบขมต้มแซ่บ ส่องจักหน่อยก่อน จะสั่งหยังอีแม่ จะสั่งลาบบ่
ลาบสุกเล็ก
<laughs> จักลาบจักโซกเล็กบาทนี่
สุกเล็กหวานนี่
ต้มก็มี กินบ่เธอกินลาบบ่ ตลาดเช้าอำเภอพะนาครับอำนาจเจริญเพิ่นขายอยู่ในโดมเลยคนก็หลายหลายครับอากาศเย็นๆหนาวๆลมเย็นพี่น้องลมเย็นลมมันบ่แม่นลมหนาวมันเป็นลมเย็นๆยามเช้านะ สายๆมาจักหน่อยก็สิร้อนคือเก่า คนกำลังคึกคัก ผักนางอ่างหญ้ากันหลายครับ กับข้าวแนวขาย ต้มลาบ ทั้งนี้หลายแน่ก็สิเป็นปลาเซ่ว่าปลาเซ่ฟ้าหวนนะ เห็นบ่ คั่วกันใหม่ๆสดๆอยู่ตลาดเลยครับ สุดยอดบรรยากาศ อ้าว แม่เราปิ้ง ข้าวจี่ เอียนหน้าบ่เนี่ย นกอีหยังครับนี่ นกกระเบา ว่ามันนกเจ้าบินเจิดเจิดหนี ลิงกำลังข้ามถนนพี่น้อง อะไรกัน ลบเด้อลบเด้อลบเด้อ พุ่นเกียร์กันไปข้างหลังมันก็มีวะ <laughs> เมืองพนาครับเมืองพนา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญครับโอ้ยพุ่นนะ สิไปใส่กันเนาะพุ่นลิง